พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Merge Kingdoms Samkok Battle นี่คือเกมมือถือ3ก๊กที่เล่นแบบเกมแนว IO ผู้เล่นจะต้องเดินไปหากองกำลังที่เป็นทหารและก็สัตว์ป่ามาช่วยในการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นครับวิธีการเล่นง่ายๆเลยอยู่เฉยๆก็จะเป็นการโจมตีครับและมีการกดใช้ skill ด้วยนะก็เรียกได้ว่านัวๆมันๆเลยครับถ้าเกิดว่าเราชนะศัตรูได้เราก็จะได้รับกองกำลังของเขามาด้วยนะครับและท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าเกมจะยืดเยื้อนะครับเพราะว่าเขาจะลงไปเล่นไปรอบๆและมีวงบีบเหมือนแนวเอาชีวิตรอดเลยครับคือบังคับให้เรามาบวกมานัวกันให้เกมมันจบไวเหมาะกับมือถือมากๆและยังมีกิจกรรมรายวันอื่นๆอีกด้วยนะครับอย่างเช่นสงครามชิงปราสาทการต่อสู้กับบอสการจัดกองทัพประชันพลังกันตัวต่อตัวส่วนใครที่สนใจแล้วก็ตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วตามไปดูกันได้ใต้คลิปนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูของจริงเลยกันแล้วกันนะครับผมคือผมจะบอกว่าตอนที่เรากำลังจับคู่อยู่เนี่ยเขาจะมีตัวของกติกาย่อยใช้คำนี้กันละกันนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะเจอกับอะไรบ้าง นี่ไงทหารเท่าตัวนะครับค่าศัตรูจะได้รับ2เท่าทหารแล้วก็หลีกเลี่ยงแมกมาด้วยนะครับเพราะว่าแมปนี้มีภูเขาไฟ โอเคเริ่มต้นมาเนี่ยผมจะเร่งความเร็วก่อนเลยครับใช้ skill ที่อยู่ด้านซ้ายล่างก็ไปตามเก็บทหารแล้วก็ไข่ การต่อสู้ผมจะยังไม่สู้ทันทีนะครับเพราะว่าอยากจะให้คนอื่นเขาไปบวกกันไปก่อน นี่มีลูกไฟด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแจมเลยอย่างนี้แจมเลยแจมอุ้ยเดี๋ยวโดนไซดูดเดี๋ยวโดนไซดูดแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยภูเขาไฟก็จะมาโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น เอาคนนี้ก่อนเอาคนนี้ก่อน โอเคพลังผมเยอะกว่าไม่มีปัญหาครับทหารของเขาก็จะกลายเป็นของเรา อุ้ยใครสู้กันอยู่เหรอขอแจมหน่อยละกันแจมให้หมดแจมให้หมด <laughs> สะใจจริงๆอย่าลืมนะกติกาย่อยของแมปนี้ที่ผมเล่นได้ทหาร2เท่านะครับเพราะฉะนั้นก็เจอใครเลือดน้อยๆเข้าไปบวกเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าแจมโอเคใครได้ไม่รู้ถ้าเขาได้เอ้ยเขาได้เวรกรรมแต่พลังผมเยอะกว่าลองลุ้นกันครับว่าจะอยู่จะไปมาสิมาสิใครจะอยู่ใครจะไปพลังผมยังเยอะกว่านะครับตอนนี้ ลุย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 ไม่หนีด้วยแบบนี้ก็วัดกันไปเลยจ้า อีกแสนเดียวครับอีกแสนเดียวคือเกมนี้เขาจะโจมตีใส่ทหารก่อนที่จะโจมตีใส่ขุนพลนะครับเวรกรรมเขาหนีเลยว่ะ หนีทำไมหนีทำไมหนีไม่พ้นหรอกเรียบร้อยน่าจะตายเพราะลาวานะไม่น่าจะตายเพราะผมพอสู้เสร็จแล้วมาดูด้านซ้ายตรงนี้ด้วยนะครับเขาจะมีรางวัลแล้วก็ quest ย่อยให้เราไปทำนู่นนั่นนี่ตามตัวเกมได้เลยนะครับส่วนโหมดการต่อสู้อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนกันละกันที่เป็นรูปถ้วยสำหรับการต่อสู้ในโหมดนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับมันจะเป็นการประชันพลังกันไงเราจัดทีมมายังไงนู่นนั่นนี่แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าค่าพลังของเราสูงกว่าศัตรูมากๆยังไงเราก็ชนะครับ พอเราผ่าน dungeon ครั้งแรกที่เนี่ยครับมันจะเปิดระบบ idle ออกมาก็คือน้องทหารที่ถือหีบนี่แหละครับเขาก็จะมีการผลิตทรัพยากรต่อชั่วโมงให้เราแบบอัตโนมัติเลยก็อย่าลืมมากดรับด้วยกันละกันนะครับและถ้าเกิดอยากจะรับเพิ่มก็ได้นะแต่ว่ามันจะต้องดูโฆษณาเพื่อที่จะรับฟรีนะครับหรือไม่ก็ใช้จ่ายด้วยตำลึงก็ได้นะครับก็จะได้รับฟรีใช้คำว่าฟรีได้ไหมเนี่ยและถ้าเกิดว่าเราผ่านด่าน20นะครับระบบ arena ก็จะปลดล็อกออกมา ก่อนจะไปสู้กับใครก็จำค่าพลังของเราไว้ก่อนกันละกันของผมประมาณ 600,000 เนาะไหนลองท้าทายดูซิ 600,000 600,000 โอ้สู้ได้หลายคนเหมือนกันนะเดี๋ยวสู้คนนี้ดีกว่า 503,000 จัดไป สำหรับ PVP จะเหมือนกับโหมดก่อนหน้านี้เลยครับก็คือจัดทีมอย่างเดียวเลยครับเราไม่สามารถที่จะบังคับอะไรได้นะครับค่าพลังเราสูงกว่าก็มีโอกาสที่จะชนะมากกว่านั่นเองครับ และไม่ได้มีแค่การต่อสู้แบบนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวรอให้เซิร์ฟเวอร์เปิดไปหลายๆวันหน่อยก็จะมีการต่อสู้ที่มันตึงขึ้นกว่านี้แน่นอน ทีนี้เรามาดู dungeon บ้างดีกว่าครับผมจะบอกว่ามันไม่ได้เปิดตั้งแต่วันแรกที่เล่นนะครับอย่างอันเนี้ยเขาบอกว่าต้องผ่าน3วันไปก่อนแล้วก็ต้อง rank Diamond 9ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูอันที่เปิดก่อนกันละกันก็คือสมรภูมิทีมกิจกรรมเนี้ยเขาจะให้เราสามารถชวนเพื่อนไปเล่นได้ด้วย1คนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเพื่อนก็สามารถใช้คำสั่งเริ่มจับคู่แบบสุ่มๆได้เลยและเดี๋ยวตัวเกมก็จะทำการหาคนให้นะครับและเราจะต้องลงไปสู้กับผู้เล่นอื่นถึง5ทีมนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เราควรจะเกาะกลุ่มกับทีมเดียวกันเอาไว้นะฮะและกติกาในโหมดนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับเขาจะดูจำนวน kill เป็นหลักดูที่ด้านขวาบนได้เลยครับใคร kill มากกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะไปครับและถ้าเกิดว่าพลาดตายก็ไม่เป็นไรครับเราสามารถเกิดใหม่ได้เรื่อยๆจนกว่าเวลาจะหมดนั่นเองครับดูด้านบนน่าจะเห็นเนาะเวลาก็เขาดาวลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นโหมดที่จะต้องพึ่งความสามัคคีแล้วก็ดวงเป็นจำนวนมากจริงๆที่ต้องใช้ดวงเป็นเพราะอะไรเพราะว่าบางทีอาจจะบวกกับคนอื่นอยู่อีกสีนึงมาแจมซะอย่างนั้นอะไรเงี้ยนะมันอยู่ที่ดวงด้วยจริงๆและในด่านเนี้ยมันจะมี warp อยู่ทั่ว map เลยนะครับไม่แนะนำให้เข้านะครับถ้าเกิดว่าเผลอเข้าไปเนี่ยอาจจะโดน warp ออกไปด้านนอกที่วงกำลังบีบอยู่ก็ได้อย่างที่ผมโดนแบบนี้เป็นต้นส่วนทหารที่ตายไปเนี่ยสามารถกลับมาใหม่ได้นะแต่มันรอนานมากเลยอ่ะผมคิดว่าบางทีเราอาจจะไปบวกบวกบวกตายก็ไปเกิดใหม่ให้เลือดเต็มแล้วมาสู้ต่อน่าจะดีกว่า ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการเปิดกระชับปองบ้างดีกว่าครับไปที่รับสมัครฮีโร่ได้เลยนะครับเกมมีการแจกตั๋วเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราเปิดเลยกันแล้วกันครับดูซิว่ารอบนี้ได้อะไรบ้าง มา เฮ้ย
หอกหนวดหมาป่าขาว
ม้าเฉียวครับผมได้สีแดงเลยนะสีแดงนี่คือดีมากๆนะครับดีกว่าสีทองอีกแต่พูดถึงเกมนี้เขาการันตีง่ายนะครับแค่30ใบก็การันตีแล้วครับก็ไปลุ้นกันอีกทีว่าจะเป็นสีทองหรือว่าสีแดงเท่านั้นเองนะครับอ่ะเปิดอีกรอบนึงกันละกันตั๋วยังเหลือมา
มีนกที่วาง แล้วก็วาง
รอบนี้ยังไง
กลอุบายแยบยลช่วยข้าพิชิต
สีทองครับผม ถ้าตั๋วหมดแล้วใช้ตำลึงเปิดก็ได้นะครับแต่ผมจะบอกว่ามันจะมีแพ็คขายอยู่ด้านซ้ายตรงนี้เห็นไหมครับเขาจะมีขายถูกๆอยู่วันละ3ใบก็อย่าลืมมาซื้อด้วยกันละกันหรือจะดูโฆษณาก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เนาะหรือจะเปย์ไปเลยก็ได้ก็อันนี้แล้วแต่เช่นเดียวกัน และผมก็เล่นต่อไปอีกสักพักหนึ่งครับได้ตั๋วมาอีก40ใบนะครับจัดไปดูซิว่าจะได้ตัวสีแดงเพิ่มไหมมาลองลุ้นกัน เดี๋ยวนะโอ้ไม่ได้ใครเลยครับได้แต่จิ๊กซอว์ครับผมไม่เป็นไรเปิดต่อ รอบนี้นี่ครับบุญทิวเป็นไงได้สีแดงมาเสริมทัพอีกหนึ่งนะครับยังมีอีก20ใบจัดไป รอบนี้มีแต่จิ๊กซอว์อ้อเดี๋ยวมีตัวละครด้วยนะคือแสดงว่าเราได้ตัวละครนั้นอยู่แล้วไงก็เลยกลายเป็นจิ๊กซอว์นะครับผมโอเคอีกรอบนึง ใครอะอุ๋ยซีนั่นเองนะครับผมคนนี้ก็งานดีไม่มีเปลี่ยนแต่ไหนๆก็จะการันตีอีกแล้วอ่ะงั้นก็ขอจ่ายด้วยตำลึงไปเลยก็แล้วกันครับดูสิว่ารอบนี้ได้ใครเอ่ย
ห่วงใยผู้คนช่วยเหลือเป็นนิจ
สีแดงมาอีกแล้วครับปู้ฮูหยินเยี่ยมไปเลยครับพี่ ส่วนที่เขาโฆษณาว่าแจก 2,300 สุ่มเนี่ยมันอยู่ที่ด้านขวาบนตรงนี้นะก็คือท่านผู้ชมต้องไปผ่านด่านตรงรูปถ้วยนี่แหละผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็จะมีการแจกตั๋วมาให้เห็นไหมครับก่อนหน้านี้ก็มีนะเนี่ยผมรับมาเพียบเลยและนอกจากนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นมาจนถึง rank Gold 9นะครับเราจะได้รับของไปอีกเพียบเลยครับนี่เป็นไงได้รับ costume เสี่ยวเฉียวด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่าว่าเป็นยังไงหู น่ารักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยและตัวเกมเขาก็ใส่ costume ให้เราเลยแบบอัตโนมัตินะครับถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนก็เข้ามาดูที่ skin นะครับสามารถเปลี่ยนย้อนกลับไปได้หรือในอนาคตอาจจะมีชุดที่ดีกว่านี้มาก็เป็นได้ได้ตัวละครแล้วมาที่เมนูฮีโร่นะครับแล้วก็ไปที่จัดทัพได้เลยนะครับเราอยากจะเอาใครเข้าใครออกก็แค่คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็แตะแทนที่กันได้เลยแบบนี้นี่เองครับและเกมเนี้ยเขามีโบนัสเรื่องของการจัดทีมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมจัดทีมที่อยู่ก๊กเดียวกันเยอะๆก็จะได้รับ
พู่กันอยู่ในมือ แผ่นดินอยู่แค่เอื้อม
status โบนัสเพิ่มเติมไปอีกด้วยครับก็ต้องจัดตั้งแต่2คนขึ้นไปนะสูงสุดก็4คนนะครับถึงจะได้รับโบนัสสูงสุดส่วนทักษะวิ่งเร็วอะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเราจะต้องไปเรียนรู้จากในอีกระบบหนึ่งก่อนนะครับก็คลิกอันไหนอันหนึ่งก็ได้แล้วก็กดไปเปิดครับเขาจะพาวามาที่เมนูที่4หรือว่าการพัฒนาซึ่งเราต้องใช้เหรียญหน้าตาแบบนี้ในการสุ่มพรสวรรค์นะครับใช้คำว่าสุ่มนะครับก็แล้วแต่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทีนี้กลับมาอัปเกรดเลเวลฮีโร่กันบ้างดีกว่าครับคือฮีโร่ของเกมนี้จะอัปเกรดสลับกันนะครับก็คือใช้เงินก่อนอย่างเดียวเลยพอหลอดสีเขียวเต็มเสร็จปั๊บเขาจะใช้ไอเทมอีกอันหนึ่งหน้าตาประมาณนี้ครับก็จะได้จากการฝ่าด่านแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนี่แหละเดี๋ยวก็ได้นะครับแล้วก็ด้านล่างครับจะมีเรื่องของสมุดภาพด้วยคือเวลาที่เราได้ฮีโร่คนใหม่มานะครับหรือว่าฮีโร่คนเดิมแล้วมีการเพิ่มดาวเข้าไปเนี่ย
เพื่อล้างแค้นแทนบิดา
ก็จะมารับโบนัสเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับโบนัสที่ว่าเนี่ยจะได้2อย่างเลยครับอย่างแรกเลยก็คือ
เพื่อล้างแค้นแทนบิดา
status ติดตัวนะครับและอย่างที่2เลยก็คือตำลึงทองฟรีนั่นเองครับเอาล่ะก่อนจากลากันไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่ากับ item code บ้างดีกว่านะครับผมการตั้งค่าเนี่ยจะแอบอยู่ที่ด้านซ้ายบนครับที่เป็นรูปของเรานั่นเองครับก็อยากจะเปลี่ยนชื่ออะไรก็ทำได้เลยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการปรับ frame rate ด้วยส่วนภาษาก็อย่างที่เห็นครับว่าเกมเนี่ยเขารองรับภาษาไทยด้วยนะครับสไลด์ลงมาด้านล่างนิดนึงเดี๋ยวก็เจอนะครับผมส่วนใครที่อยากจะย้ายเซิร์ฟเวอร์ก็สามารถย้ายได้ที่นี่เช่นเดียวกันนะครับส่วนคูปองเนี่ยหรือว่า item code จะแอบอยู่ที่ด้านขวาบนที่เป็นขีด3ขีดตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เลยครับคำสั่งแพ็คแรกถ้าเกิดผมมี item code แล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะบอกไว้อีกทีกันละกันนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่าลืมดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูได้นะ